เอาละครับท่านผู้ชมก็กราบสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับ ก่อนอื่นกดติดตามก่อนเลยครับ
จบข่าวไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอ วินาทีนี้ใครจะดิ้นก็ดิ้นไป ใครจะร้องก็ร้องให้คอแตก เมื่อพี่ไทยเราเอาจริง ขนตู้คอนเทนเนอร์วางโครม ปิดตายช่องทางธรรมชาติชนิดมดก็เดินผ่านไม่ได้ งานนี้เพื่อนบ้านที่เคยปากดี เคลมเก่ง ถึงกับหน้าถอดสี ร้องขอชีวิตบอก เปิดเถอะพี่จะอดตายกันหมดแล้ว อ้าว ที่เมื่อก่อนทำเก่ง วันนี้มาเกาะขาซะงั้น มันสะใจพิลึกครับพี่น้อง ไปดูของจริงกันเลย กำแพงเหล็กแห่งหนองจาน สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยหัวใจรักชาติ วันนี้ผมพามาเกาะติดสถานการณ์สุดเดือดที่ชายแดนบ้านหนองจาน จังหวัดสระแก้ว บอกเลยว่าบรรยากาศวันนี้ร้อนระอุยิ่งกว่าแดดประเทศไทย ไม่ใช่เพราะไฟไหม้ แต่เป็นเพราะปฏิบัติการปิดประตูตีแมวของพี่ทหารไทยเรานี่เองครับ ภาพที่ท่านเห็นอยู่ตรงหน้าคือความสะใจระดับ 10 ริกเตอร์ รถเครนขนาดใหญ่ของทหารช่างกองทัพบกไทยกำลังยกตู้คอนเทนเนอร์ขนาดมหึมา ลอยละลิ้วกลางอากาศ และวางกระแทกพื้นลงไปที่ชายแดน ตึ้ง เสียงดังสนั่นหวั่นไหว ฝุ่นตลบอบอวล แต่มันคือเสียงสวรรค์ของคนไทยครับท่านผู้ชม นี่คือการประกาศศักดาว่าพื้นที่นี้ข้าคุม ต้องเกริ่นก่อนว่าช่องทางตรงบ้านหนองจานเนี่ย เมื่อก่อนมันคือรูรั่วของประเทศครับท่าน เป็นช่องทางธรรมชาติที่พี่น้องฝั่งนู้นเขาเดินเข้าเดินออกกันสบายใจเฉิบ เหมือนเดินเล่นในสวนหลังบ้านตัวเอง ขนของหนีภาษีบ้าง แอบลักลอบเข้ามาบ้าง ขนแรงงานเถื่อนบ้าง สารพัดจะทำ พี่ไทยเราก็ใจดี หลับตาข้างหนึ่งมานาน ปล่อยให้ทำมาหากิน เพราะเห็นเป็นเพื่อนบ้านเรือนเคียง แต่อนิจจา ความเกรงใจมันใช้ไม่ได้กับคนบางประเภทครับ วันนี้บิ๊กทหารท่านคงหมดความอดทน สั่งลุยทันที ไม่ต้องรอเจรจาให้เสียเวลาตากแดด ทหารช่างระดมกำลัง ขนตู้คอนเทนเนอร์มาเรียงต่อกันเป็นกำแพงเหล็ก สูงตระหง่าน บังมิดชนิดที่ว่าอย่าหวังจะมุด อย่าหวังจะปีน วางซ้อนกันเข้าไป เชื่อมติดกันให้แน่นหนา ราวกับกำแพงเมืองจีนเวอร์ชั่นสระแก้ว ท่านผู้ชมลองจินตนาการภาพตามนะครับ ฝั่งไทยเราทำงานกันขมักเขม้น หน้าตาขึงขัง มุ่งมั่นปกป้องอธิปไตย แต่พอชะโงกหน้ามองไปฝั่งนู้น โอ้โห สภาพดูไม่จืด พ่อค้าแม่ค้าชาวเขมร กรรมกรแบกหาม ยืนออกันเป็นแพ หน้าตาเลิ่กกักเหมือนไก่ตาแตก ยืนงงในดงคอนเทนเนอร์ว่า เฮ้ย นี่ของจริงดิ พี่ไทยเขาไม่เล่นแล้วเหรอ บรรยากาศตอนวางตู้ตู้แรก เงียบกริบ แต่พอวางตู้ที่ 2 ตู้ที่ 3 เท่านั้นเลยครับ เสียงฮือฮาดังระงมฝั่งนู้นทันที มันคือสัญลักษณ์แห่งความสิ้นหวังของพวกชอบลักไก่ครับ เพราะตู้คอนเทนเนอร์พวกนี้มันไม่ใช่แค่เหล็ก แต่มันคือเครื่องหมายเขตหวงห้าม ที่บอกชัดเจนว่า หยุด อย่าล้ำเส้น งานนี้ต้องปรบมือให้ทหารไทยครับ รวดเร็ว เด็ดขาด และแม่นยำ ไม่มีการประนีประนอมอีกต่อไป ใครที่เคยคิดว่าไทยเป็นหมูในอวย จะเดินเข้าเดินออกเมื่อไหร่ก็ได้ วันนี้ต้องคิดใหม่ เพราะกำแพงนี้มันแข็งแกร่งกว่าหน้าใครบางคนเยอะครับ
มาต่อกันที่ part นี้ครับท่านผู้ชม หลังจากตู้คอนเทนเนอร์วางตึ้งลงไป สิ่งที่ตามมาคือมหากรรมดราม่าจากฝั่งกัมพูชาครับ โอ้โห ร้องกันระงมยิ่งกว่าละครหลังข่าว จากที่เคยทำท่าขึงขัง บางทีก็มีกระทบกระทั่ง วันนี้เปลี่ยนโหมดครับ เปลี่ยนเป็นโหมดน่าสงสารทันที มีรายงานข่าวเข้ามาว่า ชาวบ้านฝั่งปอยเปตฝั่งชายแดน ร้องโอดโอยกันหนักมาก มีการตะโกนข้ามฝั่ง มีการให้สัมภาษณ์สื่อท้องถิ่นของเขาทำนองว่าไทยใจร้าย ไทยรังแก ปิดด่านแบบนี้พวกเราตายแน่ อ้าว เดี๋ยวนะครับพี่ทิศ ไหนว่าประเทศเจริญรุ่งเรือง ไหนว่าเคลมได้ทุกอย่างในจักรวาล แล้วทำไมแค่ไทยปิดช่องทางธรรมชาติที่มันผิดกฎหมายอยู่แล้วเนี่ย ถึงร้องจะเป็นจะตายกันขนาดนี้แหละครับ คำตอบมันง่ายนิดเดียวครับท่านผู้ชม เพราะปากท้องของเขาผูกจิตอยู่กับเราไง สินค้าอุปโภคบริโภค ข้าวของเครื่องใช้ หรือแม้แต่เงินบาทไทย คือเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงชีวิตพวกเขา พอเราขันก๊อกปิดวาล์วปุ๊บ เลือดหยุดไหลทันที เสียงบ่นมาเพียบครับ ไม่มีทางขนผักมาขาย ไม่มีทางข้ามมารับจ้าง สินค้าไทยไม่ข้ามไป ของกินของใช้ขาดแคลน ราคาพุ่งกระฉูด ฟังแล้วก็น่าเห็นใจนะครับ เสียงสูง แต่เดี๋ยวก่อน เราต้องย้อนกลับมาดูความจริงกันบ้าง ไอ้ช่องทางที่เขาโวยวายเนี่ย มันคือช่องทางเถื่อนครับ มันไม่ใช่ด่านพรมแดนถาวรที่ถูกต้องตามกฎหมาย มันคือรูหนูที่ใช้มุดเข้ามาทำเรื่องเทาๆ กันซะส่วนใหญ่ พอเราอุดรูหนู พวกหนูก็เลยไม่มีที่ไป ก็เลยต้องดิ้นพล่านเป็นธรรมดา มีบางคนถึงขั้นเรียกร้องให้รัฐบาลเข้ามาเจรจา บีบให้ไทยเปิดด่าน แหม่ช่างกล้า นึกว่าเราเป็นลูกไล่หรือไงครับ อยากจะเปิดก็เปิด อยากจะปิดก็ปิด พอตัวเองเดือดร้อน รีบวิ่งมาเกาะขา บอกพี่ไทยใจดีช่วยหน่อย แต่พอลับหลัง เคลมวัด เคลมมวย เคลมชุดไทย เคลมขนมเบื้อง เคลมยันอากาศหายใจ ที่ตอนนั้นไม่เห็นนึกถึงบุญคุณข้าวแรงแกงร้อนจากฝั่งไทยบ้างเลยนะ งานนี้ผมบอกเลยว่าสมควรแก่เหตุครับ การที่เขาดิ้นแบบนี้มันพิสูจน์ให้เห็นชัดเจนเลยว่า เศรษฐกิจบ้านเขาถ้าไม่มีพี่ไทยช่วยค้ำจุน มันเปราะบางขนาดไหน แค่เราเอาตู้เหล็กไปวางไม่กี่ตู้ สะเทือนไปทั้งจังหวัดฝั่งนู้น
พักเรื่องดราม่ามาคุยเรื่องสาระปนความสะใจกันบ้าง ทำไมทหารช่างต้องมาลงแรงแบกตู้คอนเทนเนอร์กลางแดดเปรี้ยงๆ แบบนี้ เขาไม่ได้ว่างงานนะครับท่านผู้ชม แต่เพราะความมั่นคงมันรอไม่ได้ เราต้องยอมรับความจริงข้อหนึ่งว่า ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ช่องทางธรรมชาติแถวหนองจานและพื้นที่ใกล้เคียง มันคือท่อระบายของเสียชั้นดี ยาเสพติด ยาบ้า ยาไอซ์ ขนกันเข้ามาเหมือนขนขนม ส่วนใหญ่ก็มุดมาตามรูพวกนี้แหละครับ แรงงานเถื่อน หลบหนีเข้าเมือง ไม่ผ่านการคัดกรองโรค ไม่มีการลงทะเบียน เข้ามาแย่งงานคนไทย เข้ามาสร้างปัญหาอาชญากรรม ของหนีภาษี สินค้าปลอม สินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ ขนเข้ามาขายตัดราคาพ่อค้าแม่ค้าไทยที่เขาเสียภาษีถูกต้อง การที่ทหารเอาคอนเทนเนอร์ไปวาง มันคือการตัดวงจรระยำพวกนี้ทิ้งครับ มันคือการจัดระเบียบสังคมชายแดนใหม่ ใครจะเข้าออกเชิญครับ ไปด่านถาวร ไปช่องทางที่ถูกต้อง ยื่นพาสปอร์ต ประทับตรา ตรวจของให้เรียบร้อย ไม่ใช่เดินดุ่มๆ เข้ามาเหมือนเดินตลาดนัด แล้วไอ้ที่เขาร้องกันว่าอดตายเนี่ย ต้องวิเคราะห์กันให้ลึกครับ มันสะท้อนว่าที่ผ่านมาเขากอบโกยจากความหละหลวมของเราไปมากแค่ไหน พอเราทำสิ่งที่ถูกต้อง คือการปิดช่องทางผิดกฎหมาย เขากลับมองว่าเรากลั่นแกล้ง ตรรกะวิบัติสิ้นดี เหมือนเพื่อนบ้านมาขโมยน้ำบ้านเราใช้ทุกวัน พอวันหนึ่งเราสร้างรั้วกั้นไม่ให้เข้ามาขโมย ดันตะโกนด่าเราว่า แล้งน้ำใจ จะให้ฉันอดน้ำตายหรือไง ถามหน่อยครับ แบบนี้มันใช่เหรอ มันหน้าที่เราเหรอที่ต้องเลี้ยงดูปูเสื่อโจร การติดตั้งตู้นี้ยังเป็นการส่งสัญญาณทางการทูตแบบพูดน้อยต่อยหนักด้วยครับ ว่าไทยเราไม่พอใจกับหลาย ๆ เรื่องที่เกิดขึ้น ทั้งเรื่องการกระทบกระทั่ง เรื่องพื้นที่ทับซ้อน หรือเรื่องสงครามคีย์บอร์ดที่ลามปามกันไม่หยุดหย่อน การปิดด่านธรรมชาติ คือการตบหน้าเบา ๆ แต่เจ็บลึก เพื่อเตือนสติว่า อย่าซ่ากับพี่ เพราะถ้าพี่เอาจริง น้องจะอยู่ลำบาก
มาถึงช่วงนี้ขอเม้าท์มอยแบบขำๆ แต่มันจี๊ดใจหน่อยเถอะครับ แหม พอเห็นตู้คอนเทนเนอร์วางปุ๊บ ผมก็นึกเล่นๆ ในใจนะว่า อีกสักพักจะมีข่าวออกมาไหมว่า ตู้คอนเทนเนอร์มีต้นกำเนิดมาจากกำแพงนครวัด <laughs> อย่าทำเป็นเล่นไปนะครับพี่น้อง สกิลการเคลมของพี่น้องฝั่งนู้นเขาระดับเทพเจ้า เห็นอะไรดี เห็นอะไรเด่น พี่แกเหมาหมด นี่ถ้าทหารเราเผลอวางตู้ทิ้งไว้นานๆ เผลอๆ มีคนมาแกะสลักลายกนกใส่ แล้วบอกว่านี่คือมรดกโลกของเขาที่ไทยขโมยมา คิดดูสิครับ ร้องจะเอาด่านเปิด ร้องจะเอาของไทย แต่ในโลกโซเชียลนี่ด่าไทยยับ ไทยก๊อปปี้ทุกอย่าง ไทยไม่มีวัฒนธรรม โธ่ ถังกะละมังซักผ้า วัฒนธรรมการกินอยู่ การใช้สินค้า อุปโภคบริโภค วันนี้เห็นชัดคาตาแล้วว่า ใครกันแน่ที่ขาดใครไม่ได้ ถ้าของเขาดีจริง ถ้าเขาเจ๋งจริงอย่างที่ปากว่า ทำไมต้องแคร์ตู้คอนเทนเนอร์ไม่กี่ใบของไทยด้วยล่ะครับ ก็สร้างเอง ผลิตเอง กินเอง ใช้เองไปเลยสิ จะมาร้องขอเปิดทางทำไม นี่แหละครับ เขาเรียกว่า ปากว่าตาขยิบ หรือภาษาชาวบ้านเรียกว่า เก่งแต่ปากแต่ท้องหิวโซ
การปิดด่านครั้งนี้มันเลยเหมือนกระจกบานใหญ่ส่องให้เห็นสภาพความเป็นจริงว่า ไอ้กระแสคลั่งชาติในโซเชียลน่ะ มันกินไม่ได้ เวลาหิวข้าวมา ข้าวมันมาจากฝั่งไทย เวลายาหมด ยามันมาจากฝั่งไทย เวลาอยากได้งานทำงานมันอยู่ที่ฝั่งไทย ดังนั้นเลิกเถอะครับ นิสัยขี้เคลม เอาเวลาไปพัฒนาประเทศตัวเองให้มันพึ่งพาตัวเองได้จริง ๆ ดีกว่า พอเราปิดประตูปุ๊บ จะได้ไม่ต้องมานั่งร้องไห้ขี้มูกโปร่งแบบนี้ มันน่าอายชาวโลกเขา ทหารไทยเขาไม่ได้แกล้งครับ เขาแค่ทำหน้าที่รั้วของชาติ แต่ถ้าท่านจะมองว่ากำแพงนี้มันบาดใจ ก็ช่วยไม่ได้ครับ เก็บความเจ็บช้ำไปเป็นบทเรียน และจำใส่สมองไว้ว่า ของฟรีและดีไม่มีในโลก โดยเฉพาะจากพี่ไทยที่วันนี้เขาไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบอีกแล้ว
สุดท้ายนี้ครับท่านผู้ชม สถานการณ์ที่บ้านหนองจานณเวลานี้ยังคงตึงเครียดแต่เงียบสงบในฝั่งไทย เพราะเราปิดแล้วสบายใจ แต่ฝั่งนู้นยังคงกระวนกระวายวิ่งวุ่นกันเป็นหนูติดจั่น ตู้คอนเทนเนอร์เหล่านี้จะตั้งตระหง่านอยู่ตรงนั้นไปอีกนานแค่ไหน ไม่มีใครตอบได้ครับ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ความมั่นคง และพฤติกรรมของเพื่อนบ้านเราเอง ถ้ายังทำตัวไม่น่ารัก ยังปล่อยให้มีการลักลอบกระทำผิดกฎหมาย หรือยังไม่ให้เกียรติกัน กำแพงนี้อาจจะไม่ได้มีแค่คอนเทนเนอร์ แต่อาจจะกลายเป็นกำแพงคอนกรีตเสริมเหล็กถาวรไปเลยก็ได้ สิ่งที่ทหารช่างทำในวันนี้ได้ใจคนไทยไปเต็มๆครับ นี่คือการใช้งบประมาณที่คุ้มค่า เอารถเครนมายกตู้นี่แหละ คุ้มสุดๆ เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของชาติ ใครจะว่าใจดำก็ช่างหัวมัน เพราะความมั่นคงของชาติไม่ใช่เรื่องการกุศล ฝากถึงพี่น้องชาวไทยทุกคนครับ ช่วยกันเป็นหูเป็นตา และช่วยกันส่งกำลังใจให้ทหารกล้าที่ชายแดน พวกเขาตากแดดตากลม กินข้าวกลางฝุ่น เพื่อกันไม่ให้สิ่งเลวร้ายไหลทะลักเข้าสู่บ้านเรา ส่วนใครที่อยู่ฝั่งนู้นแล้วกำลังดูข่าวนี้อยู่ ถ้าฟังไทยออกนะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็ฟังออกแหละ อยากฝากสั้นๆว่า หยุดร้องแล้วมองดูตัวเอง เลิกทำตัวเป็นภาระแล้วหัดเคารพกติกา ด่านถาวรมีก็ไปเข้าทางนั้น ถ้าเข้าตามตรอกออกตามประตู ใครเขาจะไปว่า แต่ถ้าจะมามุดรูรั้วแล้วพอเข้าอุดรู ดันมาร้องโวยวาย กลับไปนอนก่ายหน้าผากคิดใหม่นะน้องนะ วันนี้ดวงอาทิตย์ตกดินที่หนองจาน แสงสีส้มสาดส่องกระทบตู้คอนเทนเนอร์ เกิดเป็นเงาทะมึนทอดยาวไปฝั่งตรงข้าม มันคือเงาแห่งอำนาจ และเงาแห่งความจริง ที่ย้ำเตือนว่า เขตแดนไทย ศักดิ์สิทธิ์ หูว่าในช่วงที่กระสุนปืนใหญ่ไทยลงถล่มหนักๆ นายพลพวกนี้หนีตายจ้าละวัน บางคนบอกว่าจะออกไปปกป้องปราสาทตาเมือนธม พูดซะดิบดี แต่พอเอาเข้าจริง หายจ้อย เพราะรู้ดีว่าปราสาทตาเมือนธมตอนนี้ ทหารไทยเรายึดไว้แน่นหนา มีกำลังพลพร้อมรบหลายร้อยนาย ใครแหยมเข้ามาก็คือตายสถานเดียว นายพลเตียบัน หรือชื่อที่คล้ายๆ กันในข่าว เพิ่งจะโผล่หัวออกมาให้เห็นเมื่อเร็วๆ นี้เอง หลังจากที่สถานการณ์เริ่มซาลง แหม่ ตอนรบกันหนักๆ ไปหลบอยู่ในบังเกอร์ VIP หรือเปล่าครับท่าน ปล่อยให้ทหารเกณฑ์ตาดำๆ มารับลูกปืนแทน พอลูกปืนหยุดปุ๊บ รีบโผล่หน้ามาเอาหน้าปั๊บ นี่แหละครับสไตล์ผู้นำเพื่อนบ้านเรา เก่งแต่ตอนสงบ รบเมื่อไหร่หายหัว บรรยากาศตอนนี้ฝั่งกัมพูชาเงียบเหงาวังเวงผิดปกติ คลิปวิดีโอจากฝั่งนู้นที่ปล่อยออกมา มีแต่ภาพขับรถตระเวนดูป่าดูเขาที่ว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย พยายามจะโชว์ว่า เฮ้ย เรายังอยู่นะ แต่ดูแล้วมันแห้งแล้งสิ้นหวังชอบกล เหมือนขับรถชมความพ่ายแพ้ของตัวเองมากกว่า บางทีก็สงสัยนะครับว่าที่ขับรถวนไปวนมาเนี่ย คือเข้าไปเก็บศพพวกเดียวกันเองหรือเปล่า ในฐานที่มั่นที่โดนถล่มจนเละเทะนั้น อาจจะมีร่างไร้วิญญาณของทหารเขมรนอนเกลื่อนอยู่ก็ได้ ใครจะไปรู้ ความจริงมันโหดร้ายเสมอครับ และไทยเราก็จัดความจริงชุดใหญ่ให้พวกเขาได้ลิ้มรสแล้วว่า อย่าเล่นกับไฟ พาร์ทต่อไปผมจะมากางข้อมูลเชิงลึก วิเคราะห์กันช็อตต่อช็อต ว่าพื้นที่ไหนที่เรายึดได้แบบเบ็ดเสร็จ และพื้นที่ไหนที่ยังต้องลุ้นกันต่อ กับตัวเลขความสูญเสียที่ฟังแล้วต้องร้อง อุ๊ย
มาถึงพาร์ท 4 ข้อมูลเน้นๆ แต่ยังคงความมันระดับ 5 ดาว เรามาดูการประเมินสถานการณ์ล่าสุดจากกระทรวงกลาโหม และแหล่งข่าววงในสายทหารกันบ้างครับว่า ตอนนี้ธงไตรรงค์ของเราไปปักอยู่ที่ไหนบ้างแล้ว ข่าวดีที่อยากตะโกนบอกให้โลกรู้คือ พื้นที่สำคัญสำคัญเชิงยุทธศาสตร์กว่า 99% เสร็จเราเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ย้ำว่า 99% ไม่ว่าจะเป็นช่องสายตะกู ช่องบก และอีกหลายๆ จุด ไทยเราคุมเกมได้อยู่หมัด ทหารไทยยืนตระหง่านอยู่บนจุดที่ได้เปรียบ มองลงไปเห็นข้าศึกตัวเท่ามด จะทำอะไรก็อยู่ในสายตาเราหมด แต่ก็ต้องยอมรับตรงๆ แบบลูกผู้ชายว่า ยังมีบางจุดที่เรายังยึดไม่ได้แบบ 100% เต็ม นั่นก็คือเนิน 245 ถามว่าทำไมไอ้เนินบ้านี่มันยึดหนักนัก ก็เพราะมันเป็นพื้นที่สูงชัน ภูมิประเทศมันเอื้อให้ฝ่ายตั้งรับ แถมพวกเขมรมันวางกำลังกันมานาน แข็งแรงเหมือนปลวกสร้างรัง ฐานที่มั่นมันขุดเจาะเข้าไปในภูเขา แข็งโป๊ก ทางทหารไทยเราพยายามจะตัดถนนเข้าไป เพื่อส่งกำลังบำรุง และเอารถถังขึ้นไปถล่ม แต่อนิจจา ถนนยังสร้างไม่เสร็จก็ต้องมารบกันซะก่อน ทำให้การลำเลียงพลขึ้นไปมันทุลักทุเล แต่ถึงอย่างนั้นเราก็กดดันจนพวกมันหัวหดอยู่ในรู ไม่กล้าโผล่หัวออกมาเพ่นพ่าน มาพูดถึงเรื่องยอดความสูญเสียกันบ้าง ข้อมูลนี้แซ่บมาก มีการเปรียบเทียบกับรอบแรก ที่ลือกันว่าเขมรตายไป 4,000 ถึง 6,000 นาย อันนี้ตัวเลขเคลมนะ อาจจะเวอร์ไปหน่อย แต่รอบล่าสุดนี้ ข้อมูลจากสายข่าวคุณวาสนา นาน่วม ระบุว่าเสียชีวิตอยู่ที่ประมาณ 1,000 ถึง 2,000 นาย
อ้าว ทำไมน้อยลง อย่าเพิ่งคิดว่าเรายิงเบานะครับ แต่เป็นเพราะทหารเขมรมันฉลาดแกมโกงขึ้น มันเริ่มจับทางปืนใหญ่ไทยได้ พอได้ยินเสียงตึ้มปุ๊บ มันรีบมุดลงรู มุดลงบังเกอร์ใต้ดินทันที เหมือนหนูอบโอ่งทำให้ความสูญเสียจากการโดนระเบิดลงหัวจางๆ มันลดน้อยลง แต่ถามว่ารอดตายแล้วสภาพเป็นยังไง ก็คงขวัญเสีย ประสาทกินกันไปหมดแล้วครับ ลองนึกภาพต้องไปนอนคุดคู้ในหลุมแคบๆ ขณะที่ข้างบนระเบิดลงตูมตามๆทั้งวันทั้งคืน ข้าวปลาจะกินลงเหรอครับ สภาพจิตใจคงพังยับเยินยิ่งกว่าฐานที่โดนถล่มซะอีก ยุทธวิธีของเขมรรอบนี้ชัดเจนครับ คือไม่สู้หน้า เน้นหลบ เน้นซ่อน แล้วค่อยๆ ลอบกัดเหมือนหมาลอบกัด แต่ไทยเราไม่หลงกลหรอกครับ เราใช้วิธีนวดไปเรื่อยๆ ยิงถล่มกดดันไปเรื่อยๆ ให้มันอยู่ในรูนั่นแหละครับ ไม่ต้องออกมาเห็นเดือนเห็นตะวัน จุดอื่นๆ ที่เรายึดได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดก็เช่น ช่องเสม็ดและอีกหลายช่องทางธรรมชาติ ตอนนี้ทหารไทยเดินลาดตระเวนกันสบายเฉิบ ปักธงไทยโบกสะบัดพลิ้วไสว เป็นภาพที่เห็นแล้วน้ำตาจะไหลด้วยความภูมิใจจริง ๆ ครับ ส่วนไอ้จุดห้วยตามอเรียนี่ก็ยังเป็นหนามยอกอกอีกนิดหน่อย จุดนี้สำคัญมาก เพราะมันอยู่แนวหน้าปราสาทพระวิหารและภูมะเขือ ถ้าเรายึดตรงนี้ได้ปุ๊บ เราจะบุกขึ้นวัดแก้วได้ทันที และจะปิดทางขึ้นปราสาทพระวิหารของฝั่งเขมรได้แบบถาวร เรียกว่าปิดประตูตีแมวกันเลยทีเดียว มีหน้าล่ะ ฝั่งเขมรถึงดิ้นพล่านไม่ยอมปล่อยจุดนี้ง่าย ๆ กัดฟันสู้ยิบตา เพราะรู้ว่าถ้าเสียห้วยตามอเรียไปเมื่อไหร่ คือจบเห่ทันที ปราสาทพระวิหารที่มันภูมิใจนักหนา จะกลายเป็นเกาะร้างที่พวกมันขึ้นไปได้อีกตลอดกาล แต่เชื่อมือทหารไทยเถอะครับ ช้าๆได้พร้าเล่มงาม ตอนนี้เราบีบมันทุกทาง ตัดเสบียง ตัดกำลังใจ เดี๋ยวอีกไม่นานหรอกครับ ไอ้ที่ว่าเหนียวเหนียวแข็งแข็งก็ต้องแหลกคามือทหารไทยแน่นอน part หน้า part สุดท้าย มาสรุปบทเรียนราคาแพง และของขวัญปีใหม่ชิ้นใหญ่ที่ทหารไทยมอบให้ประชาชน พร้อมบทวิเคราะห์ว่า สงครามครั้งนี้จะจบจริง หรือแค่พักยก ห้ามพลาด
เดินทางมาถึง part สุดท้ายครับพี่น้อง บทสรุปของมหากาพย์สงครามชายแดนส่งท้ายปี ที่ต้องจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่า ไทยเราไม่เคยเป็นรองใคร จากสถานการณ์ทั้งหมดที่เล่ามา ไม่ว่าจะเป็นการยึดพื้นที่สำคัญ การทำลายบันไดทางขึ้นปราสาทตะเมือนธม หรือการที่ผู้นำเขมรต้องหน้าแตกหมอไม่รับเย็บ ทั้งหมดนี้คือของขวัญปีใหม่ที่ล้ำค่าที่สุด ที่ทหารกล้าแนวหน้ามอบให้กับพี่น้องชาวไทยทุกคนครับ การที่เราสามารถทวงคืนพื้นที่ รักษาอธิปไตย และตบหน้าคนที่คิดร้ายกับเราได้ฉาดใหญ่ขนาดนี้ มันคือความสะใจที่เงินซื้อไม่ได้
ถามว่าห้วยตามอเรียที่ยังยึดไม่ได้เบ็ดเสร็จ จะเอายังไงต่อ ผมกล้าฟันธงตรงนี้เลยว่า รอรอบ 3 ได้เลยครับ โอกาสปะทะกันอีกมีสูงมาก ไม่ว่าจะอีก 1 เดือน 2 เดือน หรือข้ามปีไปเลย ผมเชื่อว่านิสัยอย่างพวกนั้น เจ็บแล้วไม่จำ เดี๋ยวพอแผลหาย พอตั้งหลักได้ ก็ต้องกลับมาแหย่หนวดเสืออีกตามสันดานเดิม แต่จะกลับมากี่รอบ ไทยเราก็พร้อมจัดให้ทุกรอบ รอบนี้โดนไปขนาดนี้ รอบหน้าคงต้องเตรียมโลงมาเพิ่มอีกเยอะๆ ทหารไทยเราไม่ได้กระหายสงคราม แต่ถ้าใครก้าวล่วงล้ำเข้ามา แม้แต่ตารางนิ้วเดียว เราก็พร้อมจะปกป้องด้วยชีวิต อยากจะฝากไปถึงผู้นำฝั่งนู้นนะครับ ทั้งพ่อทั้งลูกเลยว่า เลิกเถอะครับ เลิกเอาชีวิตประชาชนตาดำๆมาเป็นเครื่องมือทางการเมือง เลิกปั่นกระแสคลั่งชาติ เพื่อกลบเกลื่อนความล้มเหลวในการบริหารประเทศตัวเอง การที่คุณส่งทหารมาตายที่ชายแดน มันไม่ได้ทำให้บารมีคุณเพิ่มขึ้นหรอก มีแต่จะทำให้คนเขาเกลียดขี้หน้ามากขึ้น ดูอย่างงานสวดมนต์ใหญ่ที่คุณจัดสิ มันคือหลักฐานความอัปยศชัดๆ ถ้าคุณชนะจริง คุณต้องจัดงานฉลองชัยชนะ ไม่ใช่จัดงานทำบุญอุทิศส่วนกุศล แค่นี้ชาวโลกเขาก็ดูออกแล้วว่า ใครหมู่ ใครจ่า ใครเป็นของจริง ใครเป็นของก๊อปเกรด A และสำหรับพี่น้องชาวไทยครับ สิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดตอนนี้ คือการส่งกำลังใจไปให้ทหารหาญที่แนวหน้าครับ พวกเขาเสียสละความสุขส่วนตัว ไม่ได้กลับบ้านไปฉลองปีใหม่กับครอบครัว ต้องนอนกลางดินกินกลางทราย เฝ้าระวังภัยให้พวกเราได้นอนหลับสบาย จิบเบียร์ดูพลุฉลองปีใหม่อย่างมีความสุข อย่าลืมพวกเขานะครับ การยึดพื้นที่คืนมาได้ มันไม่ใช่แค่เรื่องของดินแดน แต่มันคือเรื่องของศักดิ์ศรีครับ วันนี้เราพิสูจน์แล้วว่า กองทัพไทยมีความเข้มแข็ง ทันสมัย และมีศักยภาพพอที่จะปกป้องบ้านเกิดเมืองนอนของเรา จากพวกที่จ้องจะตะครุบเหยื่อ สุดท้ายนี้ ใครที่ติดตามสถานการณ์นี้อยู่
ส่งของเก่ามาโละหวังว่าบทความนี้จะทำให้ท่านผู้ชมได้รับสาระความรู้ ความบันเทิง และได้ข้อคิดดีๆ กลับไปนะครับพี่น้องชาวไทย
เอาละครับท่านผู้ชมชาวไทย มีความรู้สึกคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องที่ผมยกนำเสนอในวันนี้ หวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าหากมีความเห็นใดก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ที่คอมเมนต์ได้เลย ก่อนจากกันไปก็ฝากพี่น้องชาวไทยกด sub กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังในการทำคลิปต่อๆไป ขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ และขอเป็นกำลังใจให้แก่ทหารไทยที่สาอุทิศตนทุกๆท่าน เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยดีครับ